เทคนิคการทำสม๊อค ขั้นที่1คือนำไม้บรรทัด มาปะ จุด 1 ห่างกัน1เซนแล้วก็ปะไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นจึงเลื่อนไม้บรรทัดลงมา วัดจากตรงกลางครึ่งเซน แล้วปะ เสร็จแล้ว ต่อไปคือการ สอย ปักเข็มหมุดขึ้นมาตรงนี้ ปักเข็มสอยขึ้นมาตรงนี้ ตรงจุดแรกนะครับ ดึงขึ้นมาวนหนึ่งรอบ แล้วดึงไปที่จุดที่2ให้ชี้ติดกัน แบบนี้ แล้ววนเข็มเข้ามา ลงมาจุดนี้ จุดที่3วนเข้ามาหนึ่งรอบ ขึ้นมายังจุดที่1ใหม่ ทำซ้ำกันไปจนสุดแถว เมื่อสอยไปเรื่อยๆ ก็จะเสร็จแล้วหนึ่งแถว แบบนี้ นี่ อันนี้เป็นด้านหน้า แล้วอันนี้เป็นด้านหลัง แถวที่2ทำเหมือนกัน เริ่มจากจุดที่1ขึ้นไป2วน ลงมา3ตอนนี้ก็ดึงหากัน เป็นแบบนี้ ต่อไปก็เรื่อยๆ จีบลงมา แถวที่2จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือแถวที่2นะครับ นี่ และนี่ก็คือตัวอย่าง การปักแบบใช้เทคนิคสม๊อค ออกมาเป็นแบบนี้ สามารถนำไปใช้ตกแต่งกระเป๋า ผ้าม่าน เครื่องแต่งกายเสื้อผ้าต่างๆได้